ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งค่ะที่ชอบติดตามข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องปากเรื่องท้องที่รัฐบาลหรือองค์กรต่างๆเนี่ยจะช่วยเหลือเรานะคะง่ายๆค่ะแค่เวลาคุณเข้ามาฟังคลิปของ Channel Mommy Tee News นะคะอยู่ข้างล่างคลิปนะคะให้คุณกดติดตามแล้วที่สำคัญต้องสั่นกระดิ่งนะคะเพราะจะได้อัปเดตข่าวสารเวลาที่มีข่าวใหม่ๆนะแค่นั้นง่ายๆข่าวสารทุกอย่างก็จะอยู่ในมือถือคุณแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะทุกท่านคะ Mommy Tee News มาแล้วนะคะมาพร้อมกับการอัปเดตข่าวให้กับทุกท่านฟังกันเป็นประจำนะคะขอบคุณที่ติดตามกันนะคะแน่นอนเราจะนำข่าวจริงแล้วก็เป็นข่าวที่อัปเดตมาฝากทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ได้ฟังข่าวมาค่ะรอลุ้นเลย 28 เมษายน 64 นี้นะคะนายกได้นัดประชุมอีกหนึ่งรอบนะคะในเรื่องของการเยียวยาเศรษฐกิจจะทำยังไงและการกระจายวัคซีนนะคะยังไงเดี๋ยวเราค่อยมารอลุ้นกันเรามาฟังเนื้อหาข่าวกันเลยค่ะ นางสาวไตรศุลีไตรสรณกุลนะคะรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็เปิดเผยว่านะคะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะคะก็เร่งแก้ไขสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ให้จำนวนผู้ติดเชื้อลดลงโดยเร็วพร้อมเร่งกำหนดมาตรการรับมือผลกระทบและฟื้นฟูเศรษฐกิจ โดยในวันที่ 28 เมษายนนี้นะคะนายกรัฐมนตรีก็ได้เชิญภาคเอกชนอาทิคณะกรรมการร่วมภาคเอกชน 3 สถาบันที่ประกอบด้วยสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยสภาหอการค้าไทยและสมาคมธนาคารไทยรวมทั้งสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวและหน่วยงานเอกชนที่เกี่ยวข้องมาประชุมหารือเกี่ยวกับแนวทางการจัดหาและกระจายวัคซีนของภาคเอกชนภายหลังภาคเอกชนแสดงความประสงค์ในการจัดหาวัคซีนร่วมกับภาครัฐเพื่อกระจายสู่บุคลากรในภาคอุตสาหกรรมซึ่งมีความสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจและสร้างความเชื่อมั่นต่อประชาชน โดยนางสาวไตรศุลียังกล่าวว่านะคะนายกรัฐมนตรีจะได้มีการหารือถึงการรับมือผลกระทบและการฟื้นฟูเศรษฐกิจพร้อมรับฟังข้อเสนอของภาคเอกชนและประชาชนเพื่อนำมาพิจารณาในการแก้ไขสถานการณ์โดยผลการหารือกับภาคเอกชนครั้งนี้จะมีส่วนในการนำไปกำหนดมาตรการควบคุมโรคโควิด -19 ต่อไปหลังจากสถานการณ์การติดเชื้อเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องแต่การจะออกมาตรการใดนั้นก็จะต้องมีการพิจารณารอบด้านให้มีผลกระทบต่อประชาชนน้อยที่สุดซึ่งสาระสำคัญในการประชุมร่วมครั้งนี้คือการนำข้อมูลข้อเสนอแนะไปพิจารณาเป็นแนวทางรับมือผลกระทบการเยียวยาประชาชนและการฟื้นฟูเศรษฐกิจต่อไปนะคะ โดยนางสาวไตรศุลียังกล่าวว่านะคะนายกรัฐมนตรีรับทราบและเข้าใจถึงความเดือดร้อนของประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิดในปัจจุบัน โดยรัฐบาลนะคะพยายามอย่างเต็มที่เพื่อแก้ไขปัญหา ไม่ว่าจะเป็นการแก้ไขสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรค การดูแลรักษาพยาบาล การช่วยเหลือเยียวยา ประชาชนที่ได้รับผลกระทบ โดยรัฐบาลนะคะได้เตรียมงบกว่า 3.8 แสนล้านบาทสำหรับการเยียวยาประชาชน และฟื้นฟูเศรษฐกิจจากการระบาดระลอกใหม่ ซึ่งจะมีทั้งโครงการกระตุ้นการใช้จ่าย กระตุ้นการบริโภค รวมถึงการลงทุน อันก่อให้เกิดการหมุนเวียนของเม็ดเงินในทุกพื้นที่ ดังนั้นก็ขอให้ทุกคนเชื่อมั่นนะคะว่ารัฐบาลเนี่ยมีงบประมาณเพียงพอ และจะดูแลประชาชนอย่างดีที่สุดค่ะ ค่ะนี่ก็คือเป็นข่าวสรุปนะคะว่าในวันที่ 28 เมษายนนี้นะคะ นายกท่านจะได้มีการประชุมหารือในเรื่องใดบ้างนะคะ แน่นอนสิ่งที่ทุกคนอยากรู้อย่างหนึ่งนั่นคือการเยียวยานั่นแหละค่ะ แต่เราต้องเข้าใจอย่างหนึ่งว่านะคะว่าในตอนนี้มันอาจจะเยียวยายังไม่ได้นะคะ เพราะมันกำลังอยู่ในช่วงโควิดระบาด ซึ่งมันจะต้องมีการระงับก่อน แต่ในการเยียวยาหรือการฟื้นฟูเศรษฐกิจนั้นนะคะ รัฐบาลก็ได้ออกมาแจ้งแล้วว่าจะต้องมีแน่นอนแหละ แต่มันจะออกมาเป็นมาตรการไหนอะไรยังไง เดี๋ยวถ้านะคะมีข่าวอัปเดตมายังไง Mommy Teenews จะรีบมาเล่าให้ทุกคนฟังเลยค่ะ
ถ้าใครนะคะที่อยากฟังข่าวจริงกระชับเข้าใจง่ายแบบนี้นะคะ ง่ายๆค่ะ เพียงแค่กดติดตาม และสั่นกระดิ่งนะคะ Channel Mommy Tee News ไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกข่าวดีๆแบบนี้ค่ะ